คลิปนี้ผมจะเอาข้อมูลหุ่นรุ่นผลิตจำนวนมากมาฝากกันนะครับ ซึ่งก็เคยเห็นในคอมเมนต์ว่ามีคนสนใจอยู่เหมือนกัน แต่ผมก็เพิ่งจะทำออกมานะครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะขอพาทุกคนไปรับชมข้อมูลของอีกหนึ่ง mobile suit ที่ได้พัฒนามาจากประเทศ Orb ฝูงบินรุ่นใหม่แห่งฟากฟ้า Murasame หลังจากสงครามสหพันธ์แพลนครั้งที่หนึ่งได้จบลงในช่วงปี ซี อี ที่ เจ็ดสิบสอง ประเทศ Orb โดยบริษัทบอร์เกนเลสได้ประสบความสำเร็จในการพัฒนา mobile suit รุ่นใหม่อย่าง เอ็ม วี เอฟ เอ็ม สิบเอ็ด ซี Murasame หุ่นรุ่นผลิตจำนวนมากรูปแบบใหม่ที่พัฒนาต่อยอดมาจากหุ่นตระกูล เอ็ม วัน Astray หุ่นรุ่นก่อนหน้าที่ประจำการในกองทัพ Orb ครับ โดย Murasame มีความสามารถที่โดดเด่น คือแม้ว่าจะเป็นหุ่นรุ่นผลิตจำนวนมาก แต่มันจะมีความสามารถในการปรับเปลี่ยนรูปร่างให้เป็น Mobile Armor Mode รูปร่างเครื่องบินรบ ซึ่งทำให้มีความเร็วและความคล่องตัวในการบินที่สูงมาก อีกทั้งยังสามารถใช้งานได้ทั้งในบรรยากาศและบนอวกาศได้อีกด้วย และยังมาพร้อมกับยุทโธปกรณ์จำนวนมากที่ถูกติดตั้งไว้บนตัวหุ่นครับ โดยความสามารถทั้งหมดจึงทำให้ Murasame มีประสิทธิภาพที่สามารถต่อกรกับ mobile suit ของสหพันธ์โลกและกองทัพซาฟได้อย่างสูสี และถ้าหากได้นักบินที่มีความสามารถบวกกับกลยุทธ์ที่เหมาะสมแล้ว ฝูงบิน Murasame จะสามารถจัดการ mobile suit ประสิทธิภาพสูงอย่างกันดั้มลงได้เลยทีเดียวครับ อย่างที่ผมได้กล่าวไปในช่วงต้นนะครับ Murasame นั้นมีอาวุธที่ติดตั้งไว้เป็นจำนวนมาก โดยอาวุธทั้งหมดจะสามารถบรรทุกไว้บนตัวหุ่นได้เลย โดยไม่ต้องมีการติดตั้งเสริมเหมือนกับหุ่นของสหพันธ์โลกหรือทางซาฟนะครับ เราจะมาเริ่มกันเลยที่ชิ้นแรก Automatic Series ปืนกลต่อต้านอากาศยานอัตโนมัติ โดย Murasame จะมีติดตั้งไว้ทั้งหมด หก ยูนิต โดย สอง ยูนิตแรกที่ส่วนหัวกับปีกทั้งสองข้าง อีกข้างละสองยูนิต ใช้ในการยิงต่อต้าน missile และเป็นการเสริมการโจมตีระยะประชิดได้ครับ Type เจ็ดสิบสอง High Energy Beam Cannon ปืนใหญ่ลำแสงที่ติดตั้งไว้ที่ส่วนหางเสือตรงกลางของส่วนหลังเครื่องครับ จะใช้งานได้ในโหมด เอ็ม เอ เท่านั้น และจะมีพลังในการยิงที่พอๆกับ Beam Rifle ของตัวหุ่นเลยครับ Ikazuchi Beam Rifle เป็นอาวุธโจมตีระยะไกลหลักของตัวหุ่น โดยใช้งานได้ทั้งโหมด Mobile Suit และโหมด Mobile Armor ซึ่งในโหมด Mobile Armor นั้น ปืนจะถูกติดตั้งไว้ที่ด้านขวาของตัวยูนิต และจะสามารถยิงตอบโต้ศัตรูได้ทางด้านหน้าเท่านั้นนะครับ Type เจ็ดสิบ เจ Kai Beam Saber อาวุธโจมตีต่อสู้ระยะประชิดหลักของตัวหุ่น พัฒนาต่อยอดมาจากรุ่นของ เอ็ม วัน Astray และทำให้ประหยัดพลังงานมากขึ้น โดยจะติดตั้งไว้ที่เอวฝั่งซ้ายหนึ่งเล่ม เนื่องจากที่เอวฝั่งขวานั้นในโหมด เอ็ม เอ จะถูกติดตั้ง beam rifle เข้าไปครับ shield โล่หลักประจำตัวหุ่น นอกจากจะใช้งานป้องกันในโหมด เอ็ม เอส แล้ว ในโหมด เอ็ม เอ ยังเป็นส่วนประกอบหลักสำคัญในการเปลี่ยนร่าง โดยเมื่อทำการเปลี่ยนโหมด มันจะกลายเป็นส่วนหน้าของโหมด เอ็ม เอ ถ้าหากสูญเสียโล่ไปจะไม่สามารถเปลี่ยนโหมดได้ครับ ส่วนต่อไปจะเป็น missile สามประเภทในโหมด เอ็ม เอ ครับ โดยจะเป็น missile อากาศสู่อากาศ สอง ประเภท คือ Type หกสิบหก เอ Hayate ที่ส่วนเอวด้านหน้า และ เอ็ม เค สี่ สาม แปด Triple Worker อยู่ที่ส่วนใต้ปีกแบบแรก และสุดท้ายจะเป็น missile อากาศสู่พื้นดินอย่าง Dash ที่ติดตั้งไว้ที่ปีกเช่นกันครับ และมาถึงในส่วนระบบ นอกจากระบบ Transformable ให้กลายเป็น Mobile Armor แล้ว ก็จะไม่มีระบบอื่นเพิ่มเติมครับ แต่ผมคิดว่าการพัฒนาต่อมาจาก เอ็ม วัน Astray ระบบปฏิบัติการหลัก ก็น่าจะยังคงใช้ Natural Use โอ เอส ระบบควบคุมสำหรับมนุษย์ Natural ทั่วไป เพื่อง่ายต่อการควบคุมครับ และนอกจากนี้ Murasame ยังมีหุ่นรุ่นลาดตระเวนอย่าง Reconnaissance Type ที่จะมีระบบเรดาร์ติดตั้งเข้ามากับรุ่น โอซิกิกาตะ Murasame รุ่นพัฒนามาเฉพาะสำหรับบนอวกาศ ที่จะมีอาวุธอย่างเรียวกัน ระยะไกลติดตั้งเข้ามาให้ด้วย ด้วยความที่เป็น Mass Product นักบินจึงมีจำนวนมาก ผมจะขอกล่าวโดยรวมๆนะครับ Murasame เข้าประจำการยังกองทัพ Orb และเราจะได้เห็นในช่วงปี ซี อี ที่ เจ็ดสิบสาม ซึ่งเป็นปีเดียวกันหลังจากเกิดเหตุการณ์ชิงตัวหุ่นของซาฟ และเกิดสงครามระหว่างสหพันธ์แพลนครั้งที่สองขึ้น ซึ่งในช่วงแรก Orb ก็ยังวางตัวเป็นกลางอยู่ จนกระทั่งกลุ่มตระกูลใหญ่ของ Orb นำโดยตระกูลเซรัน หันหน้าเข้าร่วมกับกองทัพโลก หน่วย Murasame จึงต้องเข้าร่วมการรบกับฝั่งสหพันธ์โลกไปเรื่อยๆ ทั้งการบุกโจมตีซาฟในที่ต่างๆ รวมไปถึงยังเข้าต่อกรกับยานมินาวาและอาร์คเอนเจล โดยในส่วนของอาร์คเอนเจลนั้น เนื่องจากเคยมีเหตุการณ์ชิงตัวคางาริยูราอัสฮาออกจากงานแต่งงาน Murasame สองลำจึงถูกส่งไปปะทะกับฟรีดอมก่อนจะถูกจัดการลงไปครับ และยังมีการเข้าปะทะกับเซเวียก่อนจะถูกทำลายปืนไปทั้งสองลำ ก่อนที่หลังจากนั้นจะมีเหตุการณ์ที่ยานอาร์คเอนเจลออกมาห้ามทัพของ Orb นำโดยสไตรรูทโมบิลสูทที่เป็นสัญลักษณ์ประจำตัวของคางาริ แต่ทาง Orb นำโดยยูนาโรมานั้นปฏิเสธว่านั่นไม่ใช่คางาริ Murasame ที่เดิมต้องเข้าปะทะกับกองทัพซาฟอยู่แล้ว จึงต้องหันมาปะทะกับ Freedom Gundam อีก ทำให้กองทัพ Orb และ Murasame ในช่วงนั้นตกอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ จนในที่สุดเมื่อความล้มเหลวทางสงครามกับความเอือมระอาที่มีต่อผู้นำอย่างยูน่ามากเกินไป หลังจากการต่อสู้ที่เกาะครีตกองทัพ Orb บางส่วนพร้อมกับกลุ่ม Murasame จึงหันมาเข้าร่วมกับยานอาร์คเอนเจลส่งผลให้ต่อมาในสงครามที่ประเทศ Orb ครั้งที่สองผู้พันคิสกะจึงบังคับ Murasame เครื่อง custom ที่ได้รับมาจากคุณวอลเฟล นำทีม Murasame เข้าปกป้องประเทศ Orb ตามการนำทัพของคางาริยูระอัสฮาบน Akatsuki กันดั้มและในศึกครั้งนั้นฝูงบิน Murasame จะได้แสดงความสามารถพร้อมกับสนับสนุนกลุ่มยานอาร์คเอนเจลทำให้สามารถขับไล่กองทัพซาฟให้ล่าถอยออกไปได้ ต่อมาในศึกครั้งสุดท้ายของสงครามสหพันธ์แพลนครั้งที่สองหน่วย Murasame ยังคงมีส่วนร่วมในการต่อสู้เพื่อปกป้องการโจมตีลงมายังประเทศ Orb ก่อนที่พันธมิตร Three Ship Alliance ที่มีกองยานของ Orb อย่างอิซุโมคลาสทั้งสามลำพร้อมหน่วย Murasame จะสามารถชนะสงครามในครั้งนี้ไปได้ในที่สุดครับ จนมาถึงในช่วงปีที่ เจ็ดสิบห้า หลังจากสงครามจบลงไป Orb จะได้ทำการอัปเกรด Murasame ขึ้นให้กลายเป็น เอส ที ที เอส เอฟ สี่ร้อย Murasame Kai หุ่นรุ่นใหม่ที่มีโครงสร้างพื้นฐานเหมือนเดิมแต่จะมีการเปลี่ยนรูปลักษณ์กับระบบเปลี่ยนร่างไปครับ ทั้งทิศทางของใบปีกที่ยื่นไปด้านหลังแทนและโล่รูปแบบใหม่กับใบหน้าและลำตัวรุ่นอัปเกรด จนกลายมาเป็น mobile suit หลักที่เข้าประจำการในกองทัพ Orb นอกจากนี้ด้วยความร่วมมือสากลจึงทำให้ Orb ส่งฝูงบิน Murasame Kai เข้าประจำการยังยานอาร์คเอนเจลในฐานะส่วนหนึ่งของกองกำลังสังเกตการสันติภาพอย่างคอมพาสและปฏิบัติการเรื่อยมาครับในด้านของอาวุธและระบบนั้นโดยรวมจะเป็นรูปแบบเหมือนกับหุ่นรุ่นก่อน และคาดว่าน่าจะใช้อุปกรณ์มาจากหุ่นรุ่นก่อนเลยอย่างพวก missile หรือ beam saber พร้อมกับมีการอัปเกรดประสิทธิภาพขึ้นนิดหน่อยซึ่งตอนนี้นั้นยังไม่มีข้อมูลออกมานะครับแต่ไรเฟิลกับโล่นั้นน่าจะเป็นรุ่นใหม่แน่นอนเพราะมีรูปร่างที่ต่างไปจากเดิมในส่วนของระบบนอกจากระบบเปลี่ยนร่างที่เป็นลักษณะเฉพาะของ Murasame แล้วก็จะมี Drop Tank ถังเก็บพลังงานเพื่อเพิ่มระยะทางในการบินติดตั้งไว้ที่ส่วนใต้ปีกด้านหน้าครับ เมื่อใช้งานหมดจะสามารถปลดทิ้งเพื่อลดน้ำหนักตัวเครื่องได้อีก และผมขอเพิ่มเติมนิดหน่อยสำหรับโมเดล Murasame Kai ในส่วนนี้นะครับ โดยที่หน้าเว็บของบันไดจะโชว์รูปแบบโมเดลแบบทางซ้าย ส่วนโมเดลที่ออกมาใช้งานจริงๆในเรื่องก็ออกมาเป็นรูปแบบ high grade ให้เราได้ซื้อจะเป็นรูปแบบทางขวาแทนนะครับ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเขาออกแบบไว้และไม่ได้นำมาใช้เพราะเหตุผลอะไรนะครับ แต่มีความแตกต่างกันที่โมเดลจริงๆ Murasame Kai นอกจากจะเป็น mobile suit หลักของทาง Orb แล้ว ยังมีบทบาทมากที่สุดในการเป็นกำลังรบสำคัญให้กับคอมพาสที่ประจำการอยู่บนยานอาร์คเอนเจลครับ เพื่อเข้าต่อสู้และขจัดความขัดแย้งที่จะก่อให้เกิดสงครามตามเป้าหมายขององค์กรครับ โดยในช่วงเหตุการณ์ความขัดแย้งที่มี Kingdom of Foundation เป็นผู้จุดชนวนสงคราม ฝูงบิน Murasame Kai นำโดยคุณมูได้เข้าต่อสู้กับกลุ่มบูคอสมอสที่ยังหลงเหลือ ก่อนจะถูกกลุ่ม Black Knight Squad เข้าโจมตีจนฝูงบินทั้งหมดต่างพ่ายแพ้และถูกทำลายไป รวมไปถึงเครื่องของคุณมูได้เข้าปะทะกับลูโดรัสปิเนลด้วยความต่างของสมรรถนะเครื่อง อีกทั้งยังความสามารถอาโคสจึงทำให้ลุงมูถูกโจมตีจนโดนฟันแขนขวาขาด พร้อมกับร่วงหล่นลงไป ก่อนที่ในภายหลังลุงมูจะบังคับ Murasame Kai ที่เสียหายอย่างหนักนั้นกลับมารับกัปตันราเมียสบนซากยานอาร์คเอนเจลที่พังเสียหาย และหลบหนีออกจากพื้นที่นั้นไปได้ ก่อนที่สถานที่แห่งนี้จะถูกทำลายด้วยระเบิดนิวเคลียร์ครับ กระทั่ง Orb ได้ตกเป็นเป้าหมายของกลุ่มฟาวเดชั่นในการยิงเรคเวียมใส่ กองทัพ Murasame Kai จึงเป็นกำลังหลักในการช่วยเหลือและอพยพพลเรือน อีกทั้งยังคอยคุ้มกันคังอาริ ผู้แทนสูงสุดของ Orb ในระหว่างการเคลื่อนย้ายสถานที่ และคอยรีโมทควบคุม mobile suit ให้อาสลันอีกด้วยครับ อีกทั้งในช่วงการปะทะกันครั้งสุดท้ายบนอวกาศ กองทัพ Orb โดยยานชั้นอิซุโมะอย่างคุซันนางิ ที่แอบซ่อนอยู่ภายในกลุ่มดาวเคราะห์น้อยของ The Factory ฐานการผลิตหลักของหน่วยข่าวกรองลับเทอร์มินอลจะได้เคลื่อนไหวโดยการใช้ระบบมิราจคอนลอยในการพรางตัวยานเพื่อเข้าไปช่วยเหลือยานมิเลเนียม พร้อมกับหน่วย Murasame Kai บนยานนั้น จะสามารถเข้าต่อสู้เพื่อปกป้องประเทศ Orb จากเรคเวียม ในการต่อสู้กับเหล่ากองทัพของฟาวเดชั่นและทหารของซาฟที่ก่อกบฏภายใต้แกนนำของนายพลจักรนาถก่อนที่จะสามารถเอาชนะศึกในครั้งนี้กับกลุ่มฟาวเดชั่นไปได้ในท้ายที่สุด ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Murasame และ Murasame Kai คือผมเริ่มทำสคริปต์โดยไล่ตั้งแต่ Murasame รุ่นแรกมาก่อน แต่พอมาถึงรุ่นไคก็เพิ่งจะเห็นว่าในแหล่งข้อมูลนั้นไม่มีรายละเอียดของอาวุธไว้นะครับ ผมเลยไม่มีรายละเอียดของหุ่นในรุ่นไคมาให้เลย แต่ยังดีที่เราได้เห็นในเรื่องนั้น อาวุธจะมีลักษณะแบบเดียวกับรุ่นก่อน ผมเลยพอจะอ้างอิงได้ แล้วก็จริงๆทุกคนต้องได้รับชมหุ่นอีกตัวในอาทิตย์นี้นะครับ แต่เนื่องด้วยผมทำไม่ทัน แล้วก็เวลาไม่ค่อยจะมีนะครับ ก็เลยเอาเป็นคลิปนี้มาก่อน ดังนั้นในสัปดาห์หน้าติดตามรับชมหุ่นตัวแรกในศักราชนั้น ที่ผมจะเริ่มทำออกมาในคลิปยาวแบบ ยี่สิบ นาทีอีกหนึ่งคลิปกันได้เลยนะครับ แล้วก็ขอฝากทุกคนช่วยผมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ